คลิปกลุ่มวัยรุ่นจัดปาร์ตี้เย้ยฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรชะอำแจงกำลังตรวจสอบค่ะ จากกรณีเมื่อกลางดึกวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เพจเจ๊มอยวีพัทได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า เมื่อวานนี้เวลาเที่ยงคืน สี่สิบสาม นาที แฮชแท็กปาร์ตี้มั่วสุม ทุกคนต่างช่วยกันเฝ้าระวังพยายามทำตามกฎระเบียบ แต่คนกลุ่มนี้กลับไม่สนใจจัดปาร์ตี้สนุกสนาน ดูลักษณะแล้วยังคงเป็นเยาวชน ปาร์ตี้เขย่าหัว ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยค่ะ พูลวิลล่าแห่งหนึ่งในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เยาวชนชายหญิงจัดปาร์ตี้มั่วสุม และก็ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ โดยช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปหมู่บ้านชัดพี บ้านพักพูลวิลล่าตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวที่ปรากฏในคลิป แต่ก็ไม่พบ พบมีนักท่องเที่ยวชาวไทยพาครอบครัวมาพักผ่อนเล่นน้ำจำนวนหนึ่ง จากนั้นได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พบกับพันตำรวจเอกปัญญากุลไทย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ได้เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่า ตนได้รับทราบข้อมูลแล้วได้สั่งการให้ชุดสืบสวนดำเนินการตรวจสอบว่าคลิปดังกล่าวอยู่ในพื้นที่หรือไม่ จากการตรวจสอบยังไม่แน่ชัดว่าอยู่ในพื้นที่ เนื่องจากคลิปดังกล่าวเป็นคลิปสั้น หรืออาจจะเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ แล้วยังไม่ชัดเจนว่าตรงจุดไหน ในพื้นที่ชะอำมีบ้านพักพูลวิลล่าประมาณ สามร้อย หลัง แต่ที่จดทะเบียนขออนุญาตถูกต้องแล้วมีประมาณกว่า หนึ่งร้อย หลังเท่านั้น ส่วนตำรวจได้ดำเนินการกวดขันตรวจสอบอยู่ตลอด ในเรื่องของการจัดปาร์ตี้พูลวิลล่าในพื้นที่ โดยก่อนหน้านี้ได้ดำเนินคดีการมั่วสุมจัดปาร์ตี้ไปแล้ว สอง เคส โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา จับกุมผู้ต้องหาได้ สาม รายพร้อมยาเสพติดรถกระบะ หนึ่ง คัน ในข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย และข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินออกนอกเคหสถาน และวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งรายครอบครองเคตามีน โดยผู้ต้องหาจะมางานปาร์ตี้แต่หาบ้านไม่เจอ แต่กลับมาเจอเจ้าหน้าที่ก่อน จึงถูกจับกุมดังกล่าว ส่วนของมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันกับฝ่ายปกครองอำเภอชะอำ จัดชุดออกตรวจบ้านพักพูลวิลล่าในพื้นที่ จุดที่มีการร้องเรียนเข้ามาหรือจุดต่างที่สุ่มเสี่ยง ประชาสัมพันธ์จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้หลายรายที่ผ่านมา และฝากถึงแม่บ้านหรือผู้ดูแลบ้านพักพูลวิลล่าในพื้นที่ ควรประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่มาพักได้ทราบ ถึงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
คือเรื่องนี้ผมทราบเมื่อคืนนะครับ ผมก็ได้ให้ทางส่วนของฝ่ายสืบสวน ฝ่ายป้องกันปราบปรามตรวจสอบว่ามันเป็นพื้นที่ของเราหรือไม่นะครับ ก็จากการตรวจสอบเราก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นพื้นที่เราเพราะมาเห็นคลิปมันนิดเดียวครับ
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าพิกัดเนี่ยมันไม่ชัดเจนว่าตรงไหนเพราะในพื้นที่เราเนี่ย พูลวิลล่ามีมันเกินสามร้อยครับที่
เกินสามร้อยแห่ง
เกินสามร้อยแห่งที่จดทะเบียนแล้วที่คุยกับอำเภอก็มันร้อยกว่าที่มาจดทะเบียนถูกต้องแล้วครับร้อยกว่าแห่งนะครับในส่วนนี้ครับคือในส่วนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าตรงไหนจุดไหนครับเพราะว่าไม่บอกพิกัดถ้าบอกพิกัดเราก็ได้ตรวจสอบได้ถูกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ในส่วนของเราเราก็ได้ดำเนินการกวดขันอยู่ตลอดเวลานะครับว่าในเรื่องของ ปาร์ตี้พูลวิลล่าในพื้นที่เนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีจับไปสองเคสครับสำหรับคนที่มาปาร์ตี้นะครับ
ครับใจที่จะ
ในส่วนของผู้ประกอบการผมก็อยากให้ตรวจสอบคนที่มาเช่าพักครับอยากให้ไม่อยากให้เป็นเด็กมามั่วสุมเพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาว่าเราไปตรวจหลายเคสก็มีผู้ใหญ่ครอบครัวก็มีปัญหาอะไรแต่เด็กจะเป็นเด็ก
อืม
อายุต่ำกว่าอยากให้ตัวช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะให้ ไปตรวจสอบร่วมกับ เจ้าที่ตำรวจกรณีถ้าคิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าปัญหาหลังจากถ้าเป็นเด็กเนี่ยปัญหาก็จะตามมาหลายๆเคสที่เราพบเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะร่วมกับอำเภอออกตรวจสอบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
ร่วมกันอยู่แล้ว
ซึ่งตรงหลังนี้ก็อาจจะมีการประสานเพื่อจะตรวจออกตรวจเพิ่มถี่ขึ้นในช่วงช่วงศุกร์เสาร์ครับเพราะว่าจะเยอะหน่อยช่วงศุกร์เสาร์หรือวันหยุดเหมือนวันนี้ครับ
อืม
คนมาเที่ยวในทำเยอะมากครับก็อาจจะมีวันนี้อาจจะมีการไปสุ่มตรวจ
เป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ
ครับ ครับ